โคลนนิ่งโชว์ FC ศิลปินดาราหน้าเหมือนขั้นเทพมากมาย เวทีไฟแสงสีเสียงยิ่งใหญ่สุดอลังการ อย่าลืมอย่าลืม 23-29 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาพบกันที่งาน สวนแห่งพันไม้งามหลากสีสันณลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี
สวัสดีค่ะดิฉันลิ้นจี่โปงลางสะอื้นค่ะ
จองพื้นที่ 092 596 1948 099 283 4048
พบกันเช่นเคยค่ะ กับรายการ นางไหแซบสะอื้นค่ะ ทางช่อง ส่งเสริม HD ของเราค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ศาลากลางเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่งานนานาพันธ์ อาหารดีสินค้าเด่นของเราค่ะ
ขอเชิญเที่ยวงานพฤกษานานาพันธ์อาหารดีสินค้าเด่นวันที่ 23 ถึง
ค่ะ แล้วด้านในข้างในของเราก็มี
29 ตุลาคม
พันไม้ มีอาหารดีมี
2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา
เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดู
ณลานหน้าศาลากลาง
ดาราหน้าเหมือนของเราค่ะ
ชลบุรีพบกับที่สุดแห่งความหลากหลายงาน
คนแรกเลยนะคะ
สวนแห่งพันไม้งามหลากสีสัน
มัตซีสุนิสาค่ะวันนี้เลยค่ะทำการแสดง
และช็อป
ตัวจริง
ค่ะ
ถูกใจกับสินค้าทุก
เสียงจริง
ค่ะตัวจริงเสียงจริงนะคะคนนี้ค่ะ
ประเภทครบในที่เดียว
คนที่สองนี่ค่ะใครไม่ได้เลยหล่อที่สุดในงานค่ะ
สินค้ามากมายสินค้าหลากหลายครบวงจรในที่เดียว
พี่อีทโปงลางสะอื้นของเราเองนี่ค่ะ
มีสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดและ
โคนิ่ง
โคนิ่งโชว์ค่ะ
สินค้าโอท็อปอีกมากมาย
แล้วคนนี้นะคะ
ภายในงานพบกับทีมงานวงโคลนนิ่งโชว์
เจ๊ อาภพร
FC
ผล
ศิลปินดารา
ผล
โคนิ่งโชว์เหมือนกันค่ะอันนี้คนที่สามนะคะก็เป็นจ๊ะ
หน้าเหมือนขั้นเทพมากมาย เวทีไฟแสงสีเสียงยิ่งใหญ่สุดอลังการ
ค่ะคนที่สี่สิ คนที่สี่นะคะเป็นจ๊ะอาสยองค่ะโคนิ่งโชว์เหมือนกันนะคะแล้วคนที่ห้านะคะ
อย่าลืมอย่าลืม 23-29 ตุลาคม
ก็เป็น
2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง
บานเย็น
21 นาฬิกาพบกันที่งานสวนแห่งพันไม้งามหลากสีสัน
โคนิ่งโชว์ บานเย็นดักแก่นนะ โคนิ่งโชว์เหมือนกันค่ะ
ณลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี
แล้วก็ คนถัดไปนะคะเป็นแบงค์วงสแครชค่ะ
จองพื้นที่ 092
สแครชสแครช
วงแชทวงแชท
596
วงแชทเหรอคะเรียกว่า
โคลนนิ่ง
1948 099
สแครช
อ่า
แชทใช่ไหมโคนิ่งเหมือนกันค่ะ
283 4048
แล้วคนถัดไปค่ะ นกน้อยคอยคาน คอยคานจริงหรือเปล่า
โคลนนิ่งใครโคลนนิ่ง
โคนิ่งนะคะ โคนิ่งจินตลาค่ะนี่โคนิ่งหน้าเหมือนเต่างอยค่ะ
เต่างอย
แล้วนี่เลยค่ะ
นี่ใคร
ลิ้นจี่โปงลางสะอื้นนะคะ
ขอเชิญเที่ยวงานพฤกษา
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
อ๋อไม่โคลนนิ่งนะ
นานาพันธุ์อาหารดีสินค้าเด่นวันที่
ไม่ใช่โคนิ่งค่ะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะอันนี้นางไหนะคะ
23-29 ตุลาคม
นี่ใคร
แล้วคนถัดไปค่ะ เป็นพี่เอ
2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา
มหาหินโคนิ่งมหาหินแต่ชื่อเขาเป็นเอมหาหิน
ณลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีพบกับ
อ๋อโคลนนิ่งเหมือนกัน
โคนิ่งค่ะโค
ที่สุดแห่งความหลากหลายงาน
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายค่ะ
สวนแห่งพันไม้งามหลากสีสัน
ฝ้ายพรชนกนะคะ อันนี้ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
และช็อปถูกใจกับสินค้าทุกประเภทครบในที่เดียว
เจ้าของเพลงอะไร
เจ้าของเพลงไม่แคร์สื่อ
สินค้ามากมายสินค้าหลากหลายครบ
อ่า
กับมักแค่รถแห่ใช่ไหมคะ
วงจรในที่เดียว มีสินค้าธงฟ้า
โอ้โห
อืม
ราคาประหยัดและสินค้าโอท็อปอีกมากมาย
สุดยอดเลยค่ะคนนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวบรรยากาศข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวดิฉันจะพาเข้าไปชมด้านในละเลยค่ะ
ภายในงานพบกับทีมงานวงโคลนนิ่งโชว์ FC ศิลปินดาราหน้าเหมือนขั้นเทพมากมาย เวทีไฟแสงสีเสียงยิ่งใหญ่สุดอลังการ
นี่ครับ อันนี้อะไรสินค้านานาพันธุ์
อย่าลืมอย่าลืม
สินค้านานาพันธุ์
23-29 ตุลาคม
ลอตเตอรี่
2563 ตั้งแต่เวลา
สนใจไหมคะพี่
10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาพบกันที่
มีกี่ร้าน
มี
งาน
ผมมา
กี่ร้านโอ้โห
สวนแห่งพันไม้งามหลากสีสันณลาน
เดี๋ยวไปขูดเขาอ่ะ
อันนี้บรรยากาศ
หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี
อันนี้ในงานใช่ไหมสินค้าในงานใช่ไหม
จองพื้นที 092 596 1948 099 283 4048
นี่ มาได้ใส่นอเนี่ย <laughs> อ๋อจากเมืองเลย
โอ้
สาวเลยยังรอ อ่ะ
มาจากเมืองเลยกันจ้า
อ๋อเมืองเลย มาจากเมืองเลยเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะพา
ขอเชิญเที่ยวงานพฤกษานานาพันธุ์อาหารดีสินค้าเด่น
ก่อนจะเข้างานนะเสี่ยงดวงก่อนนะฮะ
วันที่ 23 ถึง 29 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี พบกับที่สุดแห่งความหลากหลายงาน สวนแห่งพันไม้ งามหลากสีสัน และช็อปจุใจกับสินค้าทุกประเภทครบในที่เดียว สินค้ามากมาย สินค้าหลากหลายครบวงจรในที่เดียว มีสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดและสินค้าโอท็อปอีกมากมายภายในงานพบกับทีมงานวงมอร์นิ่งโชว์ MC ศิลปินดาราหน้าเหมือนขั้นเทพมากมาย เวทีไฟแสงสีเสียงยิ่งใหญ่สุดอลังการอย่าลืมอย่าลืม 23 ถึง 29 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา
ที่เอากุญแจรถไว้นะ